ท่องตำนานไปกับอริชัย ในตอนท้ายของคลิปที่แล้ว ผมบอกไว้ว่าคลิปหน้าผมจะมาเล่าถึงอภินิหารของหลวงปู่สวง ที่เกิดขึ้นถึงหกครั้งในวันเดียวกัน ในช่วงที่ผมถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงถวายให้กับหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ วัดเทพสรธรรมาราม บายตึกเจีย พอดีผมนึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผมทำการบายพาสหัวใจเสร็จ ผมจึงเปลี่ยนใจ นำเรื่องนี้มาเล่าก่อน เนื่องจากเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องกัน เมื่อทำการบายพาสหัวใจผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และก็หยุดพักฟื้นอยู่ที่บ้านเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็ม วันแรกที่ผมก้าวเท้าออกจากบ้าน นั่นคือการเดินทางไปถ่ายทำสารคดีให้กับหลวงปู่สวง ให้เสร็จตามที่ได้บอกกับหลวงปู่เอาไว้ ช่วงเวลาระหว่างที่ผมนอนพักฟื้นอยู่ที่บ้านหนึ่งเดือนนั้น ผมไม่ได้หยุดนิ่ง พยายามติดต่อผู้คนที่เคยพบ เคยเจอ เคยรับใช้หลวงปู่สวง จนกระทั่งผมได้พบกับบุคคลท่านหนึ่ง ที่หลวงปู่สวงเคยไปที่บ้าน ท่านผู้นั้นก็คือคุณทวี และคุณทวีก็ได้รับปากกับผมว่า จะเป็นผู้ประสานให้เข้าไปถ่ายทำ ที่วัดซับน้อย ซึ่งครั้งหนึ่งหลวงปู่เคยมาที่วัดนี้ ก่อนที่หลวงปู่สวงจะมา ทางคณะกรรมการได้จัดปรับปรุงศาลาขึ้นมาใหม่ โดยใช้ศาลาไม้เดิม แต่ว่ายกพื้นให้สูงขึ้นสองเมตรกว่า เพื่อใช้ต้อนรับหลวงปู่สวงโดยเฉพาะ ใช้เวลาก่อสร้างประมาณหนึ่งเดือน สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือถ่านเหล็ก ที่ใช้เผาฟืนถวายให้กับหลวงปู่ เนื่องจากพื้นศาลาเป็นไม้ จึงจำเป็นต้องใช้ถ่านเหล็ก รองในการเผาฟืนให้กับหลวงปู่
สถานที่ตรงนี้เป็นที่หลวงปู่ท่านได้มาพัก จำวัดแล้วก็นั่งรับแขกตรงนี้อยู่ ก่อไฟขึ้นตรงนี้นะ
ครับกราบนมัสการครับ สถานที่หลวงปู่ก่อไฟเนี่ยนะครับ เป็นไม่ใช่บนไม้ใช่ไหมครับจะมี
ไม่ใช่บนไม้อย่าจะเป็นพร
เป็น
มีถังอลูมิเนียมแล้วก็ใส่ทรายข้างบนอีกทีหนึ่งแล้วก็ก่อไฟบนทรายนั้น
ขอรับ อ๋อ อ๋อ
เพื่อกันไม่ให้เอาไฟไหม้
จากข่าวที่หลวงปู่สวงจะมาที่วัดซับน้อย ทำให้เหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์ และคนที่อยากจะมาเห็นบารมีของหลวงปู่สวง ต่างมุ่งมั่นจะไปกราบหลวงปู่ แต่ว่าส่วนมาก ต่างมีเป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือ ขอเลขเด็ดจากหลวงปู่ ในสมัยนั้นหลวงปู่สวง จะเขียนเลขตรงๆให้เลยสามตัว และก็เข้าเต็มๆ จากปากต่อปาก บอกต่อๆกันไป จึงทำให้ในครั้งนั้น ทางเข้าวัดซับน้อยรถติดยาวเป็นกิโล ประจวบเหมาะกับในช่วงนั้น เป็นช่วงหน้าฝนด้วย พื้นดินจึงเปียกแฉะเป็นโคลนทั่วไปทั้งวัด แล้วผู้คนที่มาเฝ้ารอขอเลขเด็ดจากหลวงปู่สวง ก็มีนับเป็นร้อยๆคน แน่นขนาดไปทั้งวัดแทบจะไม่มีทางให้เดิน และต่อมาผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์เจ๊น้อยปักธงชัย ผู้ที่หลวงปู่สวง เคยเขียนเลขเด็ดให้ตรงๆได้รับโชคจากหลวงปู่ นับเป็นสิบล้าน และเจ๊น้อยปักธงชัย ได้ถวายรถกระบะป้ายแดงให้กับหลวงปู่ด้วย จากนั้นเจ๊น้อย ก็ถวายตัวเป็นโยมอุปถากรับใช้หลวงปู่สวงพร้อมกับพี่สนอง ซึ่งเป็นแฟนของเจ๊น้อย ก็อาสาเป็นคนขับรถให้กับหลวงปู่
เจอที่วัดซับน้อย ก็มาเจอโชคลาภจากหลวงปู่สวงนี่ถูกได้เยอะมากค่ะ ได้หลายล้าน
ครับ
ที่ท่านจะขึ้นคันไหนท่านก็ขึ้นเลยครับจะเดินเอ่อขึ้นไปเลยไม่เลือกคัน
เปิดประตูให้คันนี้ท่านก็ไม่ขึ้น ท่านขึ้นคันไหนก็คือคันนั้นโชคออกเลย <laughs>
โชค
แกเปิดอะไรอะไรให้ดูทุกอย่างแล้วก็มาตีเป็นเบอร์
โอ้ แหม่ เอ็นี่เบอร์นี่ถี่เหลือเกินนะครับ
จากการที่หลวงปู่เขียนเลขให้ตรงๆจึงส่งผลกระทบให้กับตัวหลวงปู่เอง โดยมือไม้จะเน่า ทำให้หลวงปู่ต้องหนีจากบรรดาผู้ที่ต้องการแสวงหาเลขเด็ดจากหลวงปู่ และในวันนั้นเจ๊น้อยเล่าให้ฟังว่าหลวงปู่จะสั่งว่าโตโต ก็หมายถึงไปไปไปเพราะหลวงปู่ไม่ชอบบรรดาคนที่มาขอหวย อยากได้เงิน หลวงปู่มักจะพูดเสมอว่าเงินเป็นสิ่งไม่ดี ทำให้คนฆ่ากันได้ เจ๊น้อยยังบอกอีกว่า หลวงปู่ ไม่รู้จักเส้นทางเลยแต่หลวงปู่ก็สามารถไปได้ทุกที่ โดยหลวงปู่ จะพูดเป็นภาษาเขมรว่า โตตามเพลา ก็แปลว่าไปตามทาง แล้วหลวงปู่ก็ชี้ไปซ้ายไปขวา จากการที่หลวงปู่หนีจากบรรดาคนที่จะมาขอเลขที่วัดซับน้อยเป็นจำนวนมาก พอรถของหลวงปู่ออกจากวัด บรรดาลูกศิษย์ก็ติดตามแล้วก็แห่ตามรถของหลวงปู่เป็นขบวนยาวเลย ในวันนั้น ฝนตก พื้นดินเป็นโคลน ทำให้เวลาเดิน รองเท้าจะโดนโคลนดูด ทำให้เดินลำบากและช้า เพราะผู้คนต่างกลัวว่าจะติดตามหลวงปู่สวงไปไม่ทัน ถึงขนาดยอมทิ้งรองเท้า เพื่อหวังจะตามหลวงปู่ให้ทัน นี่ก็เป็นสาเหตุให้กรรมการวัดต้องตามเก็บรองเท้า ที่จมอยู่ใต้ดินโคลนทั่ววัด ได้มาเข่งใหญ่ๆหลายเข่ง และต่อมาเจ๊น้อย ก็ยังเป็นผู้สร้างเหรียญหลวงปู่สวง รุ่นพ่อมีแต่ให้ ที่ขึ้นทำเนียบพระดังที่น่าเก็บของหลวงปู่สวง ในยามว่าง ช่วงที่หลวงปู่ทำว่าว เจ๊น้อยและก็พี่สนอง จะเป็นคนที่คอยช่วยหยิบช่วยจับสิ่งของต่างๆและหลวงปู่ก็สั่งให้เจ๊น้อยไปหาเชือกเส้นใหญ่มา ด้วยความไม่รู้ของเจ๊น้อยจึงไปปันเชือกเข้ามาเลือกเส้นที่ใหญ่โดยที่ไม่รู้ว่าหลวงปู่จะเอาไปทำอะไร เจ๊น้อยได้เล่าต่อว่า จากที่ได้เห็นว่าวที่หลวงปู่ทำแล้วนั้น ตนคิดว่าว่าวที่หลวงปู่ทำนั้น ไม่น่าจะขึ้นได้ อีกทั้งเชือกที่ซื้อมาก็เส้นใหญ่ เมื่อครั้นหลวงปู่ทำเสร็จ ลูกศิษย์ต่างอาสาขึ้นว่าวให้ แต่ทรงยังไงว่าวก็ไม่ยอมขึ้น จนลูกศิษย์ต่างท้อใจ แต่พอหลวงปู่สวงจับเชือกเท่านั้น ว่าวก็ขึ้นติดลมบนอย่างง่ายดาย กลับมาที่ในศาลา และบริเวณตรงกลางศาลา พี่อุ่นใจเป็นผู้ที่คอยเผาฟืนให้กับหลวงปู่ พร้อมกับคนที่เฝ้ารอหลวงปู่อยู่เต็มศาลาเพื่อรอว่า หลวงปู่ จะใบ้หวยอะไร แล้วทันใดนั้นหลวงปู่สวงก็ลุกขึ้นเดินมาที่เสากลางศาลา แล้วก็ฉี่รดเสาต้นนั้น นี่อาจจะเป็นกุศโลบายของหลวงปู่สวง เพื่อจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเรายังไม่สามารถจะไขปริศนานี้ได้ แต่ก็มีบางคนเอาไปตีเป็นหวย ถูกกันอย่างถล่มทลาย อภินิหารของหลวงปู่สวงมีเล่าต่อกันมามากมาย เรื่องเล่าของวัดทรัพย์น้อยนี้ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่หลวงปู่สวงมาโปรดจนเป็นเรื่องเล่าขานต่อๆกันมา โอกาสต่อไป ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย จะทยอยเล่า ถึงอภินิหารอื่นๆของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ให้ท่าน ได้รับชมและรับฟังกันต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก ท่องตำนานไปกับอริชัย แล้วรอติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ